สวัสดีค่ะ ลูกพระธรรม วัดพระ Dhammakaya Kanagawa ทุกท่านนะคะ วันนี้เวลา 16 นาฬิกาของประเทศญี่ปุ่นนะคะ ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมานะคะ ไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS นะคะ วันนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ ได้เข้าร่วมโปรแกรม ZOOM เพื่อต้อนรับพระธรรมยาตรานะคะจำนวนถึง 1,250 รูปด้วยกันนะคะ วันนี้ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 4 แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้เลยทีเดียวนะคะสำหรับบุญใหญ่นะคะ ที่เราจะมาร่วมกันต้อนรับพระธรรมยาตราจำนวนถึง 1,250 รูป พลาดไม่ได้นะคะ 1 ปีมีเพียง 1 ครั้งเดียว เพราะฉะนั้นอย่าพลาดโอกาส อย่าพลาดในการสั่งสมบุญสร้างบารมีที่ทุกท่านนะคะทำได้ง่ายๆ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน อยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่ทำงานนะคะ ก็สามารถสร้างบุญและก็ร่วมบุญในครั้งนี้ได้อย่างง่ายๆนะคะ เพราะฉะนั้น 16 นาฬิกาในเวลาประเทศญี่ปุ่น มาพบกันนะคะ